Isuzu MuX นะคะ สภาพแจ่มๆมาแล้วนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด สี Havana Blue นะคะ เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ขับ สอง ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ใครตามหาอยู่ ใครอยากดูรีวิวคันนี้ กดดูกดติดตามเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่องรถสวยคัดเกรด by มัดออโต้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พามาเจอกับเจ้า Isuzu MuX นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้เป็นขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Blue Power นะคะ คันนี้ได้มาเป็นสี Havana Blue อ่า Havana Brown นะคะ Havana Brown คันนี้สีน้ำตาลนะคะ ได้มาเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สภาพคันนี้บอกได้เลยว่าสวยกริบมากๆนะคะ คันนี้ ปี สองพันสิบเจ็ด จดปี สองพันสิบเก้า นะคะ กระจังหน้าโครเมียม สองชั้นแบบดุๆเลย คันนี้ลงล้อแม็กให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ล้อแม็กตัวนี้เป็นเลนโซ่ขนาด ยี่สิบ นิ้ว นี่พาดูข้างๆนะคะ ตัวนี้กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไฟเลี้ยวมีพร้อมให้ในตัวมือจับใส่โครเมียมให้เรียบร้อยราวหลังคา สวยๆเลย ตัวนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้ว นี่พาดูสภาพเลย นี่นะคะ วางจำหน่ายแล้วนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ราคาป้ายแดงนะคะ จะอยู่ที่ประมาณล้านสองปลายๆนะคะล้านสองปลายๆวันนี้เราขายอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีจัดฟรีโอนไปเลยนะคะ สี่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไฟด้านหลังไฟท้ายนะคะ สวยๆเลย สภาพตัวรถบอกได้เลยว่าสวยมากนะ เดี๋ยวพาดูชมรอบๆกันก่อนนะคะ ตัวนี้ เสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ นี่เสาอากาศแบบครีบฉลามราวหลังคาสวยๆเลยยางอะไหล่พร้อมนะคะ พาดูสภาพภายนอกกันก่อน สีสันผิวพรรณนะคะ รับประกันตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ไฟเลี้ยวไฟท้ายไม่มีรอยแตกลายงาเลยนะคะ ตัวล้อแม็ก ยี่สิบ นิ้วอ่ะเดี๋ยวพาไปดูตัวล้อแม็กสักนิดนึงนะคะ ตัวนี้ได้ล้อแม็กเป็นเลนโซ่นะคะ ยางได้เป็นยางปี ยี่สิบ นะคะ เป็นยางแก้มเตี้ย ตัวนี้ สเปคยาง สเปคยาง อยู่ไหนเอ่ย หาไม่เจออ่ะ เป็นยางแก้มเตี้ยนะคะ ตัวนี้เป็นยางแก้มเตี้ยปี ยี่สิบ นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวรถด้านหลังกันสักนิดนึงนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ กระจกท้ายใส่ไล่ฟ้าให้เรียบร้อยแล้ว ใบปัดน้ำฝนนะคะ ตัวนี้ด้านล่างนะคะ ตัวด้านล่างเนี่ยจะตัดเป็นสีโครเมียมนะคะ เป็นสีโครเมียม ตัดกับตัวรถสีน้ำตาลสวยๆเลย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล เปิดดูภายในกันสักนิดนึงนี่ลูกค้า ข้างในบอกได้เลยสภาพสวยสะอาดสะอ้าน มิวเอ็ก เนี่ยเขาจะเป็นสัญลักษณ์ของเขาเลยเนาะเขาจะเป็นลายไม้นะคะ ตัวข้างในเนี่ยจะเป็นแบบ soft touch นะคะ บุนุ่มหุ้มหนังนะคะ ตัวหนังเนี่ยจะเป็นสีเบจสีครีมนะคะ ตัวนี้มีจอให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มิวเอ็ก เนี่ยข้อดีของเขาคือมีจอให้เรียบร้อยเลยนะคะ เหมาะกับการเป็นรถครอบครัวจริงๆนะคะ นี่แถวที่นั่งด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นรถยนต์ จดเจ็ดที่นั่งนะคะ ในส่วนของ อ่า ตัว พรมใส่พรม หกดี มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะ สมุดคู่มือสำเนาเล่มมีให้นะคะ กุญแจสำรองมีให้นะคะ ตัวนี้เป็นแบบ มีเนวี่นำทางให้ด้วยจอทัชกล้องถอยมีให้ครบๆเลยเกียร์ออโต้นะคะ ขับเคลื่อนสองล้อเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะคะ เดี๋ยวไป สตาร์ทเครื่องดูกัน นี่ ไฟหน้าของเขาจะมากับไฟหน้าลูกแก้วนะคะ มี Daytime Running ให้เรียบร้อย ไฟตัดหมอกคู่ล่างใส่ให้เรียบร้อย นะ ลูกค้าที่สนใจเดินทางมาดูรถนะคะ มาได้เลยอยู่ที่มินบุรีนะคะ นี่ ตัวนี้จะมีกุญแจให้สองดอกนะคะ จอทัชกล้องถอย อันนี้กระจกมองข้างแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ มาดู อันนี้เหยียบเบรกกดปุ่ม ตัวนี้จะเป็นปุ่มพุชสตาร์ทเรียบร้อยละ มาดูเลขไมล์ข้างในกัน อ๋อ เปิดปุ๊บแอร์ฉ่ำเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นแอร์ออโต้นะคะ เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วหัวเกียร์จะเป็นลายไม้แบบนี้นะคะ จอจะเป็นก็เป็นจอทัชมีระบบเนวี่ให้เรียบร้อยนะคะ
ห่วงห้ามตั้งแต่ประมวลกฎหมายที่ดินสองพันแล้วนะครับตั้งแต่สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
นี่กล้องมองหลัง ดูกล้องถอย กระจก
เดือนธันวาสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดเนี่ยก็ออกกฎกระทรวง
นี่นะคะ เลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่
มาห่วงห้ามเนี่ย
อ่ะตัวนี้มี Cruise Control ให้ด้วยนะคะ
ไม่ ที่ดินในส่วน การประเวศ
มี Cruise Control ให้
มันเป็นที่เขาที่ภูเขาเนี่ยครับ
นะ นี่นะคะ
ทีนี้
อันนี้ปรับโหมดนะ ควบคุมการสั่งงานบนพวงมาลัยได้เลยนะคะ อ่า อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันสักนิดนึง โอ้โห ขึ้นมาแบบ จอ มันเย็นนะ <laughs> มันเย็นมากๆเลย แอร์เย็นฉ่ำมาก นี่นะคะ สภาพภายในเนาะ มิวเอ็ก ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีจัดฟรีโอนไปเลยนะคะ ราคานี้ฟรีจัดฟรีโอนไปเลย เย็นมาก อ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน เปิดห้องเครื่องกันสักนิดหนึ่งนะคะ โอ้โห คันนี้ใส่ ที่ใส่โช้คมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้เจ้าของเดิมใส่โช้คตัวเปิดฝากระโปรงมาให้เลย โอ้โห เมื่อกี้แบบสบายมากเลย ปกติเปิดคนเดียวแบบหนักๆเลยนะคะ อ่ะ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันสักนิดนึงนะคะ นี่ ห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่อง สภาพสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ คานเดิมๆนะคะ ตัวนี้ นี่ ไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยไขเลยนะคะ พาดูหัวน็อตกันสักนิดนึงนี่ มาร์กแต้มสีโรงงานอยู่ครบๆนะคะคันนี้ แผ่นเพจนะคะแผ่นเพจของ Isuzu หมุดจะสีดำๆแบบนี้นะคะ อยู่ครบๆเลยรับรองว่าตัวแผ่นเพจกับเล่มเนี่ยจดตรงกันแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ ศูนย์ หก สอง เจ็ด สี่ สอง สี่ เก้า เก้า ห้า นะคะคันนี้บอกได้เลยสภาพสวยมาก อันนี้สามารถเราเราสามารถปิดได้ด้วยมือเดียว ซึ่งปกติมันต้องมีคนช่วย นี่โอเคสำหรับคันนี้นะคะ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ใครตามหาอยู่ทักไลน์ด่วนๆเลยค่ะ